วิเคราะห์ฟุตบอลวิเคราะห์กีฬาโดยเฮียเหลียงพารวยวังนี้ว่ามีทีเด็ดเหมือนเดิมจากแบดมินตันอีกแล้ว วันนี้อ้วจะพาไปดูรายการสิงคโปร์โอเพ่นกันนะ ประเภทหญิงเดี่ยว น้องเมรัชนกอินทนนท์อีจะเจอกับ Sung Shua Yun นักแบดมินตันทีมชาติไต้หวัน ถ้าพูดถึงน้องเมย์เนี่ยอ้วก็ไม่รู้จะพูดอะไรถึงอีละเพราะช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่อีเร่งลีมากๆเลย ช่วงที่ผ่านมาอีก็คว้าแชมป์มาเลเซียโอเพ่นได้ แต่น่าเสียดายนะ รายการล่าสุดอะมาเลเซียมาสเตอร์อีไปแพ้อันเซยังรอบ quarter final และอันเซยังอะอีก็ผ่านน้องเมย์ไปไล่แชมป์ด้วยสวยชิบหายเลยมาเจอกับคนจะเป็นแชมป์เนี่ย เอาเป็นว่าช่วงเนี้ยน้องเมย์อีตีลีละกัง และสิ่งที่อ้วเห็นว่าอีเปลี่ยนแปลงไปนะ คืออีเร่งดุรังขึ้น อีไม่ได้เร่งดึงเชงเหมือนเมื่อก่อน พละกำลังอีก็มีมากขึ้น ส่วนทางด้านของ Sung Shua Yun น่ะ ฟอร์มช่วงหลังๆอ่ะอีตีลีขึ้นมานะ ถึงแม้ว่าอีจะแพ้มือระดับ top ๆของโลก แต่อีแพ้ไม่ขากนะ ล่าสุดอ่ะอีก็แพ้เหอปิงเจียว1-2 เซตเอง ในรายการอูเบอร์คัพเมื่อเดือนพฤษภาคม นั่นหมายความว่าอีอ่ะแข่งระดับรายการนานาชาติอ่ะ2เรื่องที่แล้วนะ แต่น้องเมย์อ่ะอีแข่งมาตลอดเลย 2-3 รายการติดแล้ว คู่เนี้ยไม่ต้องคิดมากหรอกยังไงน้องเมย์อ่ะอีชนะแน่ๆแหละ เพราะว่าอีแข่งมาตลอดและฟอร์มอีก็ดีมากๆช่วงเนี้ย แต่ที่อ้วกังวลมากกว่าก็คือแฮนดิแคปอ้วไปดูราคาที่มาเก๊ามานะ น้องเมย์อีเป็นต่อ Sung Shua Yun 17 แต้มเลยนะ เยอะมากๆเลยนะ แต่ก็เอาวะอ้วเชื่อในความดุดังแล้วก็ความ top form ช่วงนี้ของน้องเมย์อ้วว่าอีน่าจะชนะได้ขาดลอยแหละ forehand cross court ก็คม ลูกตบก็หนัก แถมแรงเยอะด้วยช่วงเนี้ยอ Sung Shua Yun น่ะอีไม่ได้แข่งระดับนานาชาติมานานแล้วอ้วว่าอีอาจจะตึงสนามก็ได้ วันนี้อ้วขอกักฟันเชียร์น้องเมย์ละกันอ้วว่าอีน่าจะทำได้นะ 17 แต้มเนี่ย ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดติดตามช่องของอ้วไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทีเด็ดดีๆทุกวัน บอกเลยว่าช่องอ้วเนี่ยวิเคราะห์ฟุตบอลวิเคราะห์กีฬาทุกประเภท หรือไม่ผิดหวังแน่นอน